สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับหนังสือที่มีชื่อเรื่องว่า ฮัสกี้หน้าโง่กับอาจารย์เหมียวขาวของเขาเล่ม 4 ค่ะ เมื่อศพของชู่หวานหนิงถูกแบกกลับมาอย่างงดงามที่ศาลาหงเหลียน ไว่จุ้ยก็บอกให้เหล่าคนสนิท พร้อมกับศิษย์ทั้งหลายได้บอกลากับชู่หวานหนิงเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่เขาจะลงอาคมปิดศาลาไม่ให้คนเข้ามาอีก 5 ปี ศิษย์มากมายต่างกล่าวคำลาที่ยืดยาว มีเพียงโม่หลานเท่านั้นที่กล่าวเพียงสั้นๆ ได้ใจความว่าข้าจะรอท่าน หลังจากศาลาปิดลง โม่หลานก็ตัดสินใจออกเดินทางท่องยุทธภพแทนการอยู่ที่ยอดเขา เขาเดินทางปราบปีศาจช่วยเหลือชาวบ้าน เขาเดินทางพร้อมกับการตระหนักรู้ว่าไม่ว่าจะชาติที่แล้วหรือชาตินี้ ก็มีเพียงอาจารย์ที่ดีต่อเขา มีเพียงเขาเท่านั้นที่ตาบอดมองไม่เห็นความดีความใส่ใจที่อาจารย์มีให้ โม่หลานตัดสินใจเดินทางโดยไม่สนใจเข้าร่วมการประลองยุทธใดๆทั้งสิ้น เพราะเขาในชาตินี้ไม่ได้ต้องการเป็นหนึ่งอีกแล้ว เพราะชาติที่แล้วเขาได้เรียนรู้แล้วว่า แม้จะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ผู้คนหวาดกลัวเพียงใด แต่ถ้าปราศจากคนข้างกายมันก็ไม่มีค่าอะไรเลย เขาในชาตินี้ไม่ต้องการเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่โดดเดี่ยวนั่นอีกแล้ว ทุกการเดินทางไม่ว่าจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหน เขาก็จะไม่มีวันไหนที่ไม่คิดถึงชู่หวานหนิงอาจารย์ของเขาเลย โม่หลานจึงเขียนจดหมายถึงชู่หวานหนิงทุกวัน วันละฉบับ เล่าเรื่องราวตนเองในแต่ละวันใส่ไว้ในนั้น รวมเป็นเล่ม ตั้งใจไว้ว่าในวันที่อาจารย์ฟื้นขึ้นมา เขาจะมอบเล่มนี้ให้กับอาจารย์ และใช่ค่ะ ในวันที่ฟื้นขึ้นมา นี่ก็เป็นหนึ่งในเล่มที่โม่หลานได้มอบให้ชู่หวานหนิงได้อ่านนั่นเอง ในตลอด 5 ปี โม่หลานมักฝันถึงวันเก่าๆที่เขาทำร้ายอาจารย์ ฝันว่าอาจารย์ไม่กลับมา ความผิดจากชาติที่แล้วตามกัดกินหัวใจของเขาอย่างโหดร้าย ดังนั้นชาตินี้ โม่หลานจึงตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าหลังจากหวานหนิงตื่นขึ้นมา เขาจะยืนเคียงข้างอาจารย์ และไม่ทำร้ายอาจารย์อีกเด็ดขาด ไม่รู้ว่าหวานหนิงมีจิตที่แข็งแกร่ง หรือโม่หลานโชคดีกันแน่ ที่ยังไม่ 5 ปีดี หวานหนิงก็ตื่นจากอาคมได้แล้ว ทุกคนบนยอดเขาต่างดีใจและร่วมแสดงความยินดีในงานเลี้ยงฉลองการกลับมาของหวานหนิง มีเพียงโม่หลานเท่านั้นที่ยังมาไม่ถึงงานเลี้ยง ทำให้หวานหนิงไม่ได้ดีใจกับงานเลี้ยงนี้เท่าที่ควร โม่หลานที่จริงแล้วเมื่อรู้ข่าวก็ดีใจมาก มุ่งหน้าเดินทางกลับมาที่ยอดเขาแบบไม่พักผ่อน แต่ระหว่างทางเขากลับดันเจอหมู่บ้านที่เจอปีศาจร้ายทำร้ายชาวบ้าน โม่หลานจึงต้องจำใจหยุดช่วยเหลือชาวบ้านพวกนั้น ทำให้เขากลับมาไม่ทันงานเลี้ยง แต่ด้วยกลัวว่าอาจารย์จะโกรธที่เขาไม่ให้ความเคารพ โม่หลานจึงใช้พลังตัวเองจุดพลุไฟใหญ่โตจนยอดเขาสามารถเห็นพลุนี้ได้ พลุที่เขียนต้อนรับการกลับมาของหว่านหนิง อักษรไฟจากพลุที่โชว์ว่าศิษย์โม่หลานยินดีต้อนรับอาจารย์ออกจากการเก็บตัว หลังจากตื่นมาจากการเก็บตัว บ่อยครั้งในฝันหว่านหนิงจะฝันว่าตัวเองกำลังร่วมรักกับโม่หลานอย่างดูดดื่ม ฝันที่ทำให้เขาที่ละเรื่องกามอารมณ์กลับไปหมกมุ่นอีกครั้ง จนหว่านหนิงไม่แน่ใจว่าการตื่นขึ้นมาครั้งนี้เขาตื่นมาพร้อมกับอารมณ์กามอารมณ์ได้อย่างไร ดังนั้นในคืนงานเลี้ยงหลังจากพลุนั้นเกิดขึ้น พลุที่เหมือนมีเสียงโม่หลานมากระซิบอยู่ข้างหู หว่านหนิงจึงเดินไปยังสระอาบน้ำรวมเพื่อชำระร่างกาย แต่ไม่นึกเลยว่าที่สระนั้นเขาจะเจอเข้ากับโม่หลานที่เพิ่งเดินทางกลับมา โม่หลานที่ยืนเปลือยเปล่าในสระน้ำ โม่หลานที่ร่างกายเปลี่ยนแปลงไปจากเด็กน้อยกลายเป็นคนที่มีร่างกายกำยำสูงสง่า โม่หลานที่กลายมาเดินตามเขาต้อยๆและส่งต่อถึงความเคารพรักอย่างไม่ปิดบัง โม่หลานที่ดูแลเอาใจใส่เขากางอาคมเพิ่มความอบอุ่นให้เขายามที่เขาเดินกลับไปยังศาลาพักของตนเอง การเปลี่ยนแปลงของโม่หลานทั้งหมดนี้ทำให้กำแพงในใจของหว่านหนิงละลาย ความรักที่เขาซ่อนไว้ในเบื้องลึกของจิตใจมันปะทุขึ้นมาอย่างเร่าร้อน แต่เพราะรู้ว่าเขามีศักดิ์เป็นอาจารย์ หว่านหนิงจึงปั้นหน้านิ่งและขับไล่ให้โม่หลานออกไปให้ไกล แต่โม่หลานที่รู้แล้วว่าอาจารย์มีจิตใจอ่อนโยนแค่ไหน เขาจึงไม่ถือกับหน้านิ่งนั่น กับคำร้ายนั้น และเอาตัวเองไปเสนอหน้าอย่างไม่รู้สึกกระดากอาย กลับมาที่ยอดเขาครั้งนี้ นอกจากโม่หลานจะมองหวานหนิงเปลี่ยนไปแล้ว สายตาที่เขามองเฉวยเมิงก็ต่างไปเช่นกัน จากที่เมื่อก่อนรู้สึกหมั่นไส้ญาติผู้นี้ เขาในตอนนี้ก็รักใคร่ใส่ใจมากขึ้น ถึงขนาดมอบของชิ้นหนึ่งเพื่อเพิ่มพลังดาบคู่ใจให้กับเสวยเมิง และแน่นอนว่าสายตาที่มีต่อซื่อเหมยก็เปลี่ยนไปเช่นกัน ในครั้งแรกที่เขาเห็นซื่อเหมยที่แม้จะมีหน้าตางดงามเช่นเดิม แต่อาจจะเพราะในชาติก่อนซื่อเหมยตายไปตั้งแต่ยังเด็ก โม่หลานจึงไม่คุ้นกับร่างกายที่สูงชะลูดจนแทบจะบังสวยเหมยด้านหลังเกือบมิด มาในตอนนี้ โม่หลานรู้แล้วว่าเขาไม่ได้มีใจให้ซื่อเหมยในแง่ของคนรัก แต่ในใจของเขาเวลามองซื่อเหมยเป็นเพียงเวลามองบุคคลที่งดงามต้องใจก็เท่านั้น เขาจึงไม่เคยมีความคิดที่จะทำให้ซื่อเหมยเปรอะเปื้อน ต่างจากกับที่เขารู้สึกกับหวานหนิง กับหวานหนิงนั้นเขาอยากกอดรัด และทำให้ร่างกายของหวานหนิงเปรอะเปื้อนไปด้วยความรักของเขา แน่นอนว่าในที่สุดหมาโง่อย่างโม่หลานก็รู้ใจตัวเองเสียที ว่าตัวเองที่ผ่านมาถึงสองชาติเขารักใคร เขาเข้าใจแล้วว่าทำไมที่ผ่านมาเขาถึงจับหวานหนิงให้มาอยู่ใต้ล่าง และทำไมเขาถึงทนไม่ได้ในยามที่หวานหนิงตายจากเขาไป นั่นทั้งหมดก็เพราะเขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีหวานหนิง เมื่อโม่หลานรู้ใจตัวเองว่ามีเพียงหวานหนิง เขาจึงไม่เหลือใจไว้มองซื่อเหมย แต่แม้ความรักที่ให้ซื่อเหมยจะเปลี่ยนไป แต่เขาก็ยังคงอยากจะปกป้องเพื่อนร่วมสำนักคนนี้อยู่ดี ซื่อเหมยเมื่อได้กลับมาเจอโม่หลานหลังจาก5 ปีผ่านไปในครั้งนี้ จิตใจเขายังคงมั่นคงต่อโม่หลาน ความมั่นคงนั้นทำให้ซื่อเหมยรู้ว่าสายตาที่โม่หลานใช้มองเขามันไม่เหมือนเดิม โม่หลานไม่ได้มองเขาด้วยความรักและเทิดทูนเหมือนเดิม โม่หลานเปลี่ยนสายตาที่เคยให้เขานั้นไปมอบให้กับหวานหนิง เพราะโม่หลานเป็นคนที่ถ้าใครทำอะไรให้ก็จะคืนให้ไปอีกเท่าตัว
ดังนั้นไม่แปลกเลยที่โม่หลานจะยอมมอบชีวิตของตัวเองให้กับหวานหนิงที่ยอมมอบชีวิตให้กับเขา
แม้เรื่องราวในโลกชาตินี้จะสงบไม่มีเรื่องร้ายมาให้พวกเขาต้องทุกข์ แต่พวกเขาทั้งสามก็ไม่เคยลืมเรื่องของโกเฉินตัวปลอม โม่หลานเป็นคนแรกที่ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า5 ปีที่ผ่านมามันเงียบสงบ มันเงียบจนเหมือนว่าโกเฉินตัวปลอมไม่สามารถทำอะไรได้ ไม่ต่างกับอาจารย์ของเขาที่ต้องนอนอยู่ในศาลาแบบทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน ดังนั้นจึงเป็นไปได้ว่าโกเฉินตัวปลอมเองก็บาดเจ็บสาหัสจนต้องซ่อนตัว เรื่องโกเฉินตัวปลอมยังไม่คลี่คลาย เรื่องตกใจเรื่องใหม่ก็เกิดขึ้น แม้โม่หลานจะรู้อยู่แล้วว่าโลกใบใหม่นี้จะต่างจากโลกเก่า แต่การที่เขาได้ข่าวว่าหนานกงซือตกลงใจแต่งงานกับซ่งสิวทง ก็ทำให้โม่หลานอดประหลาดใจและตกใจไม่ได้อยู่ดี ในวันแต่งงานที่ต้องเดินทางไปยังสำนักลู่เฟิง โม่หลานจึงไปดักเจอเยี่ยหวังซี ชายหนุ่มที่เต็มไปด้วยดวงตาแห่งความโศกเศร้า เพราะโดนหนานกงซือคนที่ตัวเองหวังดีและยอมมอบทุกอย่างให้เกลียดเข้า โม่หลานเห็นเยี่ยหวังซีเป็นเช่นนี้ก็นึกสงสาร เพราะเขามองเห็นภาพสะท้อนของหวานหนิงในร่างของเหยียงหวังซีที่ทำดีไปแต่ก็ไม่มีใครเข้าใจ เขาจึงเอ่ยปากชวนให้เยี่ยหวังซีไปอยู่ที่ยอดเขาด้วยกัน แน่นอนว่าเยี่ยหวังซีปฏิเสธ เพราะเขาต้องการดูแลหนานกงซือน้อยในอนาคต พอชื่อนี้หลุดออกมา โม่หลานก็รู้สึกว่าการปล่อยให้หนานกงซือแต่งงานนั้นมันไม่ถูกต้อง เขาควรจะหยุดงานแต่งงานนี้ซะ มีข่าวลือว่า ซงชิวทงได้กับหนุ่มทั้งสอง ทั้งหนานกงซือและเยี่ยหวังซีทำให้ผู้คนเริ่มคลางแคลงใจกับงานแต่งที่จะเกิดขึ้น หวานหนิงที่เคยเป็นอาจารย์ให้กับหนานกงซือแอบร้อนใจ จึงเอ่ยเตือนศิษย์เก่าอย่างมีเลสไนแต่หนานกงซือก็ไม่รู้เรื่องสักที หวานหนิงเลยตัดสินใจปล่อยให้ไปเผชิญชะตากรรมด้วยตนเอง หนานกงซือคิดว่าที่อาจารย์เป็นแบบนี้ เพราะอาจารย์ไม่รู้จักซ่งชิวทงดี เขาเลยตัดสินใจนัดให้อาจารย์มาเจอและรู้จักกับว่าที่ภรรยาของเขา แน่นอนว่างานนี้โม่หลานไม่ปล่อยให้อาจารย์เขาต้องไปเจอกับทั้งสองเพียงคนเดียว ก็จบสำหรับเล่ม 4 แล้วนะคะ เป็นเล่มที่อัดแน่นถึงเส้นทางกว่าที่โม่หลานจะรู้ใจตนเอง กว่าที่โม่หลานจะแยกแยะความรักออกว่าความรักที่มีให้ซื่อเหมยต่างจากความรักที่มีต่อว่านหนิงอย่างไร และเมื่อแยกออกแล้ว โมหลานเราก็แปลงร่างเป็นหนุ่มคลั่งรักเลยค่ะ ถึงขนาดเขาได้มอบจี้เลือดมังกรที่เป็นจี้คู่ให้กับหวานหนิง เพื่อใส่คู่กัน เรียกได้ว่านอกจากจี้นั้นจะเพิ่มความอบอุ่นทางกายให้กับหวานหนิงที่ขี้หนาวแล้ว ยังเพิ่มความอบอุ่นทางใจให้กับโมหลานด้วยค่ะ ส่วนซื่อเหมยในเล่มนี้ก็แสดงออกถึงความเป็นตัวอิจฉาอยู่หลายครั้ง ไหนจะลองใช้มือลูบไล้โมหลานที่นั่งอยู่ข้างๆ แต่ต้องขอโทษด้วยนะคะ ในหัวโมหลานในเล่มนี้เนี่ยมีแต่ภาพที่เขาร่วมรักกับหวานหนิงเท่านั้น ส่วนหวานหนิงของเรา ภาพของชาติที่แล้วเริ่มเข้ามาทับซ้อนในความฝันมากขึ้น ซึ่งถ้าตัดฉากที่โดนร่วมรักจนสลบอยู่หลายครั้งเนี่ย การที่หวานหนิงเริ่มระลึกถึงอีกภพชาติในอดีตของโม่หลานได้ มันก็เป็นสิ่งที่โม่หลานกลัวมาตลอด เพราะโม่หลานกลัวเหลือเกินว่าอาจารย์จะรับเขาไม่ได้ที่เขาในชาติที่แล้วฆ่าฟันผู้คนเป็นว่าเล่นโดยไม่สนคุณธรรม ในเล่มนี้ก็มีเค้าลางว่าทุกคนแม้แต่เฉวยเมิงเองก็จะมีคู่ของตนเอง แต่คู่ของเขาเนี่ยอาจจะเจ้าชู้ไปหน่อยก็เท่านั้น ก็จะเหลือเพียงแค่ซื่อเหมยเพียงคนเดียว ที่ยังมองไม่ออกเลยว่าจะมีใครมารักษาใจให้หลุดพ้นจากบ่วงกรรมความหึงหวงนี้ ตัวร้ายที่แท้จริงเหมือนเล่มนี้จะแอบโผล่มาในร่างของชุดดำในงานแต่งนี้แล้วค่ะ ยังไงแล้วก็ฝากติดตามต่อกันสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะสำหรับเล่มนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ